สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่นะครับ Kaooat IKN นะครับวันนี้มากับ application ฟินโก้ กันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงวิธีการอัปเกรดสมาชิกนะครับสำหรับคนที่สมัคร application ฟินโก้ เป็น member มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วต้องการสร้างรายได้นะครับกับ application ฟินโก้ นะครับต้องการอัปเกรดเป็น VIP เพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับในการสร้างรายได้กับ application ตัวนี้นะครับก็นะครับกดเข้าไปที่ application ฟินโก้ ที่คุณดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะนี่นะฮะกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เมนูต่างๆยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้นะฮะด้านบนนะครับจะขึ้นเบอร์โทรของคุณนะครับตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นชื่อโอ๊ตแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ให้เรานะครับเข้าไปกดที่รูปโลกด้านซ้ายมือด้านล่างเห็นไหมครับนี่ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปครับไปเลือกประเทศไทยก่อนเลย นะครับกด confirm นะครับกด confirm เรียบร้อยนะครับและเลือกภาษาไทยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในหน้าบัญชีของฉันนะครับนี่ฮะด้านขวามือด้านล่างสังเกตนะครับมันจะขึ้นบัญชีฉันแล้วด้านบนนะครับก็จะต้องเป็นเบอร์โทรของเรานะครับอ่านะฮะทีนี้การอัปเกรดนะครับเป็น VIP นะครับทำอย่างไรนะครับให้กดปุ่มด้านบนขวามือเห็นไหมครับจะมีปุ่มสีทองทองเขียนว่าอัปเกรดสมาชิกรับเพื่อรับสิทธิประโยชน์นะครับผมกดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับสังเกตนะครับก็จะมีรายการนะครับให้คุณนะครับสามารถเลือกชุดแพ็กเกจอัปเกรดเป็น VIP ได้นะครับซึ่งการอัปเกรด VIP ของ application ฟินโก้ นะครับจะอยู่โปรโมชั่นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิดเรามีแพ็กเกจเพิ่มขึ้นมานะครับอีกทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จมีทั้งหมดสี่แพ็กเกจด้วยกันนะครับโดยแพ็กเกจคลาสสิกนะครับอ่าแพ็กเกจคลาสสิกก็จะมีอยู่ตรงนี้นะฮะตั้งแต่ด้านบนนี้ลงมานะครับตัวไหนที่ขึ้นราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จะนะครับจะเป็นแพ็กเกจคลาสสิกนะครับคือครั้งเดียวตลอดชีพนะครับคุณจะได้กลายเป็น VIP แบบถาวรไปเลยนะครับแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์นะครับแบบเต็มสูบเลยครับไม่มีวันหมดอายุซะด้วยนะฮะแล้วนะครับจะมีสิทธิ์ได้รับคูปอง หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับโอ้โหนะฮะได้คูปองคืนมาเทียบกับ จำนวนในการอัปเกรดเนี่ยแทบจะพอๆกันเลยนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับสำหรับราคาย่อมเยานะครับก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีกลุ่มสินค้าในส่วนของการอัปเกรดเป็น วี ไอ พี ในแบบ Yappy นะครับในส่วนของ Yappy เนี่ยนะครับก็จะเป็นราคาย่อมเยาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับซึ่ง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้นะครับคุณจะได้สิทธิ์นะครับในการทำธุรกิจถึง สอง ปีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณต้องการนะครับที่จะกลายเป็น วี ไอ พี แบบเต็มรูปแบบเหมือน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็หลังจากเมื่อคุณนะครับกลายเป็น วี ไอ พี Privilege Shopper เรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณไปช้อปปิ้งสินค้าอะไรก็ได้นะครับในระยะเวลา สอง ปีนี้นะครับให้ครบนะครับอีก เจ็ดร้อย บาทนะครับ ยอดเงินทั้งหมดมันก็จะครบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ต่างๆหลังจากนั้นเป็นต้นไปคุณก็จะได้เหมือนกับตัวเต็ม หนึ่งห้าเก้าเก้า เลยนะครับผมอ่านอกจากนี้นะครับมีชุดไหนอีกครับมีชุด Essential นะครับเป็นชุดสำหรับครอบครัวนะครับอ่า หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับชุดนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเลือกได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณต้องการสิทธิประโยชน์นะครับแล้วก็อยากให้ตัว วี ไอ พี นี้นะครับเป็น วี ไอ พี แบบสมบูรณ์แบบและไม่มีวันหมดอายุแล้วก็นะครับให้คุณเข้าไปช้อปปิ้งนะครับสินค้าอื่นๆในห้างสรรพสินค้าฟินโก้นะครับหลังจากนี้อีก ห้าร้อย บาทในระยะเวลา สอง ปีที่เหลือนี้ได้เลยละครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของฟังก์ชัน Elegant นะครับก็คือในส่วนของ Elegant เนี่ยนะครับก็จะเป็นเมนูนะครับสำหรับราคาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็เป็นสินค้าโดยรวมนะครับใครอยากจะซื้อแพ็กเกจนี้หรือแพ็กเกจ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แพ็กเกจย่อมเยา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็สามารถเลือกได้หรือใครอยากจะอัปเกรดเป็น วี ไอ พี แบบเต็มรูปแบบในการเริ่มต้นตั้งแต่แรกนะครับก็เลือก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนี้ได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับผมลองเลือกตัวนี้ครับจะเป็นนะครับเครื่องฟอกอากาศประจุลบนั่นเองนะครับเมื่อเลือกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับให้เราดูนะครับว่าสินค้านั้นมีอะไรบ้างนะครับมีฟังก์ชันอะไรใช้งานได้อย่างไร นั่นเองนะครับให้เรากดปุ่มด้านล่างนะครับที่เขียนว่าเลือกซื้อสินค้าคุณภาพนะครับอ่าเพื่อเลื่อนเป็น Fingo Preferred Shopper นะครับกดเข้าไปได้เลยครับ และเลือกนะครับกดคำว่าชัวร์ อ่านะครับการผูกมัดนะครับ Fingo Preferred Shopper นะครับชุดของขวัญนะครับอ่าเพราะคุณยังไม่ได้ส่วนลดนะครับเพราะคุณยังไม่ได้ผูกมัดเป็น Preferred Shopper นั่นเองนะครับกดผูกมัดตอนนี้ได้เลยนะครับ อ่าและให้เรานะครับใส่โค้ดเชิญนะครับโค้ดเชิญก็คือโค้ดของผู้ที่เรานะครับอ่าได้รับการแนะนำมาเขาก็จะแจ้งเรามาผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ A B C หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็กด confirm เข้าไปนะครับ โค้ดเชิญอันนี้คุณจะต้องได้จากผู้แนะนำเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครแนะนำคุณมาก็ให้กด confirm นะครับ แล้วก็กดรหัสตรงนี้เข้ามานั่นเองนะครับ เอาละครับ เมื่อเรากดชัวร์เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้าการอัปเกรด VIP นะครับ เป็น Preferred Shopper นั่นเองนะครับ ซึ่งชุดของขวัญที่ผมเลือกนะครับ ก็จะเป็นชุดของขวัญในส่วนของเครื่องฟอกอากาศประจุลบนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ จะเขียนเอาไว้ว่าเราจะนะครับซื้อชุดแพ็กเกจตัวนี้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับดูนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง นะครับ เราได้ส่วนลดคืนทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะครับ เป็นคูปองส่วนลดในการเอาไปช้อปปิ้งอะไรหลังจากนี้ก็ได้ นั่นเองนะครับ โห เรียกได้ว่าคูปองส่วนลดเนี่ยแทบจะเท่ากับที่เราเลือกซื้อชุดแพ็กเกจไปเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีสิทธิประโยชน์ของ พี เอส นะครับ อีกเยอะเลยด้านล่างนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราตัดสินใจโอเคแล้วนะครับ เราก็กดคำว่าซื้อตอนนี้ได้เลยครับ เมื่อเรากดซื้อตอนนี้เรียบร้อยนะครับ จะมาในหน้าของการจัดส่งนะครับ ด้านบนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ที่อยู่จัดส่งก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มที่อยู่จัดส่งได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราได้ทำการกรอกที่อยู่จัดส่งบันทึกไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ที่อยู่ของเราจะขึ้นมาโชว์ด้านบนนี้นั่นเองนะครับเสร็จปุ๊บด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดว่าสินค้าชุดของขวัญที่เราเลือกนั้นคืออะไรนั่นเองนะครับ ระยะเวลาในการจัดส่งตรงนี้ระบุเอาไว้ที่ แปดถึงสิบห้า วันนะครับ ผมก็นะครับสามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับผมชิปปิ้งคือค่าจัดส่งเนี่ยไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ ก็กดปุ่มคำว่าส่งสีแดงด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ ก็เขาจะมาสู่ในส่วนของการเลือกนะครับ วิธีการชำระเงินนะครับ ว่าเราสะดวกชำระเงินด้วยวิธีการไหนนั่นเองนะครับ ไทยเปเมนต์นะครับ ตรงนี้เป็นการชำระเงินแบบผ่านบัตรเครดิตนะครับ ด้านที่สองลงมานะครับ จะเป็น online banking นะครับ คือถ้าเรานะครับใช้ mobile banking หรือแอปพลิเคชันของธนาคารส่วนตัวของเราเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามากดที่ online banking ตรงนี้ให้เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ อ่าลองกดเข้าไปดูนี่จะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่านะครับเราใช้บริการของธนาคารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงเทพ ไทยพาณิชย์นะครับ กรุงศรีอยุธยา หรือว่าธนาคารกรุงไทยแล้วก็เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเราต้องการชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ Big C แล้วก็สามารถไปกดปุ่มด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราลองในส่วนของ online banking ก่อนนะครับ กด Pay หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อกด Pay หนึ่งห้าเก้าเก้า มานะครับ บริษัท Fingo Thailand นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของ Fingo Thailand นะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สี่ หก ห้า เก้า เจ็ด เก้า นะครับ โดยเราสามารถกดปุ่มคัดลอกด้านขวา และจะมีคำว่า successfully copy นะครับ ออกมานะครับ คือเครื่องโทรศัพท์ของเราก็จะทำการจดจำหมายเลขบัญชีอันนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ใครจำไม่ได้ก็จดเอาไว้ก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้เราสลับหน้าจอนะครับ อ่า สลับหน้าจอออกไปเลยครับ แล้วก็ไปที่ธนาคารนะครับ ของผมใช้ธนาคาร เอส ซี บี นั่นเองนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ธนาคารของเราเพื่อไปเลือกนะครับ ในส่วนของการโอนเงินนั่นเอง อ่า นะครับ สมมุติว่าเราทำการเลือกโอนเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาในหน้า Fingo อีกครั้งนะครับผม แล้วไปกดคำว่าได้รับใบเสร็จบันทึกสำเร็จปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยครับ เมื่อกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนจะมีกล้องถ่ายรูปโชว์ขึ้นมานะครับ ให้เราแตะเข้าไปที่กล้องถ่ายรูปครับ อ่า แล้วเราก็ไปเลือกนะครับ ในส่วนของสลิปการโอนเงินของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเจอสลิปการโอนเงินของเราเสร็จปุ๊บก็แตะเข้าไปเลยครับ แล้วก็กด complete สีเขียวแบบนี้ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นสลิปการโอนเงินของเราก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วนะครับก็สังเกตให้ดีนะครับ การโอนเงินสลิปการโอนเงินกับจำนวนยอดการชำระเงินต้องตรงกันนะครับ อ่า เมื่อสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดคำว่าสำเร็จได้เลยครับ